สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
อ่าวันนี้
ยังไงครับจ๊อบ
เราพาไปดูบ้านหลังหนึ่งซึ่งจริงๆบ้านหลังนี้ต้องบอกเลยว่ามั่นใจว่าทุกคนเกือบ
น่าจะชอบ
ชอบแน่นอน
เรียกว่าถ้ามีคนถามว่าใหญ่แน่นะวิหรือปังแน่นะวิบอกเลยว่าหลังนี้ปัง
โอ้โห ปังแน่นอนนะฮะก็
หลังนี้สุดจริง
เป็นหลังที่เราทำเสร็จไประยะหนึ่งแล้วแล้วก็ลูกค้าก็มาอยู่จนแบบบ้านหลังนี้เรียกว่าน่าจะสมบูรณ์เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วทั้งในเรื่องของการตกแต่งการจัดบ้านตางๆคือต้องบอกว่าหลังนี้ทุกคนห้ามพลาดจริงๆนะ
อืม อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ละในทุกส่วน ต่อเติม อืม่ เพราะว่า หลังนี้ลูกค้าจัดเต็มทุกจุด
ทุกจุดสวยงามแล้วก็ทุกคนจะได้ไอเดียจากบ้านหลังนี้ในการตกแต่งทุกจุดจริงๆ
ทุกมุม ครับแล้วก่อนที่เราเพราะทำไมขนลุกครับ
พูดแล้วขนลุกนะ พอดีปวดขี้
โอ้หรือว่าแอร์เย็นไม่ใช่โอ้ยยังร้อนขนาดนี้
ก็ เออนะก็จะบอกว่า
เดี๋ยวยังไงนะ
วันนี้สวยแน่นอน
สวยแน่นอน
งั้นคนที่ดูเนี่ยก่อนที่เราจะเข้าไปดูเนี่ยอย่าเพิ่งไปไหนต้องกด subscribe
เราจะยังเราจะยังไม่ขยับครับจนกว่าทุกคนจะ
กด subscribe นะกด
กด subscribe และยังนิ่งนอนใจอีกสับหน่อยครับ
ผมว่านะครับช่วยกดนะ นะครับแล้วก็คลิปนี้ถ้าไม่ถึงแสนวิว
ผมบอกเลยนะเอาเท้ามาลูบหน้าคุณจ๊อบได้เลย
คุณลุงนาคุณดิเออ
เฮ้ยแต่ผมมั่นใจเลยนะคลิปนี้นะอันนี้แบบอ่ะเดี๋ยวหาว่าขิงหาว่าอวย
ผมว่าทะลุทะลุแสนอะอะ
ทะลุแสน
ทะลุแสนวิวเลยถ้าแสนวิวเจ้าของบ้านบอกว่าจะขายเลย
ก็ขายเลย
โอเคถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะ
เออ พร้อมแล้วครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ
เชิญครับ
ไปครับ มาเดี๋ยวเราพามาดูส่วนแรกเลยส่วนนี้ก็คือ
ตรงนี้ บริเวณโรงจอดรถ
โรงจอดรถนะก็คืออันเนี้ยมันก็จะเป็นโรงจอดรถที่จอดรถได้สามคัน
สามคัน
ซึ่งอธิบายส่วนแรกก่อนโรงจอดรถเนี่ยจริงๆมันจะมีประตู
จริงๆแล้ว ประตูทางเข้า
ทางเข้าโรงจอดรถอยู่
อ่าใช่
ตามโครงการทั่วไป
ถูกต้อง
ซึ่งแน่นอนถ้าซินแสมาดูเนี่ยเขาก็จะบอกว่า
ตรงนี้มันปิงประตูนรกอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยรี
แต่จริงๆก็คือส่วนใหญ่ถ้าปกติลูกค้าก็จะชอบให้ทำประตูทางเข้าแค่ทางเดียว
ถูกต้อง
แต่ถามว่าจริงๆตรงนี้มันก็มีความสะดวกอยู่
ถูกต้อง
นะอาจจะเป็นประตูสำหรับแบบยกของเข้าบ้านเลยก็จะง่ายดีนะครับซึ่งอันเนี้ยก็ทำปิดไปเลย
ใช่ ตรงนี้ ปิดไปเลยเราก็ปิดประตู
นะคะทำปิดเลยแล้วเราแล้วเราก็ทำตู้ขนาดใหญ่ตรงบริเวณหน้าบ้านนะครับซึ่งประโยชน์
ตู้เก็บของ
ของตู้อันนี้มันก็เยอะมาก
ถูกต้อง
ไม่ว่าจะเป็นการเก็บของเก็บอุปกรณ์เก็บเครื่องใช้ต่างๆนะครับบันดงบันไดสูงๆเนี่ยก็สามารถเก็บในนี้ได้เลย
ครับ อ่าใช่ ถูกต้อง
นะครับก็อย่างที่บอกว่าบ้านทั่วไปเนี่ยจะเจอปัญหาในเรื่องของการเก็บอุปกรณ์ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นบันไดเครื่องมือช่าง
ถูกต้อง อืม
สายยงสายยาง
ไม้กงไม้กวาดที่โกยขยะอะไรเงี้ย
อ่า ใช่ซึ่งมันก็จะหาที่เก็บยากแต่ว่าพอมีตู้เนี้ย
หลายๆอย่าง ใช่ วันนี้มา รวมอยู่ในตู้นี้ด้านหน้าเลย
ใช่แล้วมันทำให้ ภาพรวมของบ้านเวลามองมา
สะอาด
ดูสะอาดดูเรียบร้อย
มันอ่าเรียบร้อย
นะครับนะก็จะเก็บได้หลายอย่างอันนี้คือโซนแรกของโรงจอดรถซึ่งโรงจอดรถเนี่ยนอกจากเราตกแต่งเนี่ยก็จะมีกันศาสตร์ที่เรา
โซนแรก อ่ากันศาสตร์ตรงนี้เราก็ทำให้
อ่าที่เรามีการต่อเติมเพิ่มขึ้นมาด้านหน้าแล้วก็รอบบ้านเลยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะพาไปดู
รอบบ้านทั้งหมดอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูทีละส่วน
พาไปดูว่าเรามีต่อเติมอะไรแล้วก็ประโยชน์ของแต่ละจุดที่เราทำเนี่ยมันมันมีประโยชน์ยังไง
อ่า ครับ อ่าถูกต้อง
นะครับสำหรับมุมนี้ก็อย่างที่ทุกคนเห็นเรามีการปิดประตูช่องประตูนี้ทิ้งแล้วก็ทำตู้สำหรับเก็บของเก็บอุปกรณ์
ถูกต้อง อ่านะครับ
นะก็เรียกว่าใช้ประโยชน์ได้อย่างคุ้มค่าจริงๆเดี๋ยวก่อนที่จะไปโซนอื่นผมอยากพามาดูโซนนี้ก่อนละกันนะครับไปครับ
และ โซนต่อไป อ่า อ่าจากโรงจอดรถมามันจะมีพื้นที่ด้านข้างโรงจอดรถใช่ไหมคุณจ๊อบ
ใช่ครับ
โจทย์ตรงนี้ก็คือ
ตรงนี้เนี่ยลูกค้าก็กำหนดให้เป็นมุม laundry
อ่าเป็นมุมซักล้าง
เป็นมุม ซักล้างตากผ้าซักผ้า
ถูกต้อง
นะแล้วก็จริงๆเนี่ยมันก็สามารถที่จะแบบเก็บ
จอดมอเตอร์ไซค์
จอดมอเตอร์ไซค์หรืออะไรเงี้ยตรงนี้ก็ได้
อ่าอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วย
นะก็จะเห็นว่าพื้นที่เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่
ยาว
ใหญ่แล้วก็พื้นที่สามารถนอกจากซักผ้าคุณล้างอย่างอื่นยังได้เลย
ใช่
ล้างอุปกรณ์ล้าง
ถูกต้อง
เครื่องใช้ไฟฟ้าล้างอะไรคือมีพื้นที่ที่จะทำความสะอาดได้หลายอย่าง
แล้วตรงนี้เราก็มีหลังคา
หลังคากันศาสตร์ที่เราทำเพิ่ม
กันสาดด้านข้างด้วยยาวไปเลยนะครับ
นะครับ นะครับก็จะเห็นว่าการต่อเติมเนี่ยเราต่อเติมด้านข้างนี้มีกันศาสตร์แล้วจะเห็นว่าข้างหลังเนี่ยเราก็จะมีพื้นที่สำหรับการต่อเติมครัวด้วย
อืม ใช่
ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในอีกทีนึงนะว่าการต่อเติมที่เราต่อเติมข้างในครัวเนี่ยมันมีฟังก์ชันอะไรเพิ่มมาบ้าง
เดี๋ยวจะพาไปดู อ่า อืมโอเค
นะครับอันนี้แค่หน้าบ้านเอง
หน้าบ้านหน้าบ้านยังขนาดนี้
และในบ้านเนี่ยจะขนาดไหน
ขนาดไหน
นะเดี๋ยวไปดูอีกมุมที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นไฮไลท์ของบ้านหลังนี้เลย
อ่าใช่ใช่
นะครับเดี๋ยวทุกคนตามผมไปนะไฮไลท์บ้านหลังนี้เนี่ยนอกจากในบ้านที่จะสวยงามแล้วเนี่ยก็จะมีมุมพักผ่อน
อ่า ถูกต้อง
เป็น landscape
โอ้โหเรียกว่า
มุมสวน
คือถ้าใครสายแบบชิลกาแฟอยากจัดปาร์ตี้
โอ้โห
outdoor ปิ้งหมูกระทะผมบอกเลยว่าหลังนี้นี่
นั่งชิล ได้ทุกจุดจริงๆนะ
ถูกต้องหลังนี้นี่เป็นดีไซน์ที่ตอบโจทย์ตอบโจทย์
ตอบโจทย์ตอบโจทย์นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับไปครับ
ไปครับ คุณจ๊อบแล้วนี้เราจะไปโซนไหนต่อครับเมื่อกี้ที่บอกไว้เกริ่นไว้
โซนสวน ก็อย่างที่บอกว่าอันนี้คือประตูทางเข้าบ้านหลัก
ทางเข้าแล้วตรงนี้ทางเข้าบ้านทางเข้าหลัก
นะครับ โครงการก็จะมีประตูทางเข้าสองทาง
อ่า
อันนี้เป็นประตูหลักเลยนะซึ่งระหว่างเดินทางเข้าบ้านเนี่ยก็จะมีอะไรครับสวนพื้นทางเดิน
ประตูหลัก พื้นทางเดิน
นะแล้วก็มีแบบนี้ตามหลักฮวงจุ้ยที่เขา
ถูกต้องอ่ามีน้ำ
นะตรงนี้มันก็จะเป็นเหมือนปรับอารมณ์เหมือนกันนะเวลาเข้าบ้านเจอสวนสวยๆเดินเข้าบ้านอันนี้
ใช่ ใช่มันได้ feel relax นะ
ก็สามารถที่จะเดินเข้าบ้านหรือตรงนี้
เดินมาบริเวณตรงนี้
นี่ครับเราจะพามาดูสวนข้างบ้านที่น่าอยู่มากๆนะ
ใช
นี่ฮะให้ดูครับพอเราเดินเข้ามาตรงสวนสิ่งแรกที่เราเจอคือต้นนี้
่ ไอ้นี่เอ่อมะม่วงพันอะไรนะ
ไม่ไม่ใช่มะม่วง
<laughs> อะไรเอามะกอกเหรอ
มะกอก โอ้โห
โอ้
ว่าต้นนี้สวยมากๆแล้วก็มันทำให้ภาพรวมเนี่ยมันดูแบบ
สวย
modern
นอกจากสวยแล้วราคาก็เอาเรื่องเอาเรื่องมาก
ดู ก็สวยเหมือนกัน นะครับโอเคทุกคนก็จะเห็นสวนนี่
ไปก่อนรวดเร็ว
พักผ่อนอันนี้ก็จะมีเก้าอี้นั่งตรงนี้ด้วย
อ่าดีเลย
นะครับก็ตอนแรกที่เราออกแบบไว้เนี่ยลูกค้าเขาก็ให้โจทย์มาเลยว่าเขาอยากจะมีพื้นที่ด้านข้างเยอะใช่ไหม
อ่าใช่
เขาก็เลยอยากจะทำเป็น อาคารต่อเติมขึ้นมา ซึ่ง
ซึ่งหมายความว่าเฮ้ยคุณจ๊อบจะบอกว่าอาคารที่เรากำลังจะไปดูเนี่ย
อาคารเนี้ย ก็คือเป็นอาคารที่
เฮ้ยวอตตี้ทำเหรอ
คุณตื่นเต้นอะไรเนี่ย
อ๋อไม่เดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้าแบบเฮ้ยวอตตี้ก็ทำขนาดนี้เลยเหรอเข้าใจป่ะ
เออนะ ใช่ก็
แสดงว่าวอตตี้ก็ทำ
ทำครับทำ
อาคารอเนกประสงค์ตรงนี้
ตรงนี้เราเราเป็นคนออกแบบขึ้นมานะครับซึ่งแต่ว่าต้องบอกว่าสวนเนี่ยเราไม่ได้ออกแบบนะ
อ่า ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
สวนเนี่ยเราบอกไปเลยแล้วกันนะ
บอกไปเลย
ก็คือบริษัททีรูท
ทีรูทนะครับ
นะครับเป็นคนออกแบบแล้วก็เป็นคนทำซึ่งก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นการทำงานร่วมกัน
อ่า ร่วมกัน
นะก็เราออกแบบเราทำอาคารนี้
อ่าระหว่าง landscape ภายนอก
ใช่ทีรูทก็มาออกแบบสวนทำให้มุมเนี้ยมันมีความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น
ถูกต้อง ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวให้ทุกคนดูเท่านี้ก่อน
ดูดูภายนอกของอาคารอเนกประสงค์ก่อนตรงนี้นะครับแต่ตรงเนี้ยทางทางวอตี้ทำ
อ่านะครับให้ ใช่
เออเออ
ให้ทุกคนดูเท่านี้ก่อน
ใช่ครับ
เดี๋ยว
แล้วเดี๋ยวเราเข้าไป
เข้าไปข้างในกันดีกว่า
เจาะไปข้างในครับคุณจ๊อบ
ผมคิดว่าแค่นี้ก็สุดยอดแล้ว
สุดยอด
สำหรับมุมสวนนะเดี๋ยวไปดูข้างในกันว่าข้างในเนี่ยมันจะมีรายละเอียดอะไรน่าสนใจนะครับไปครับ
ใช่ อ่านะครับไปครับเชิญ
อ่านี่ครับทุกคน
ไอ้ยา
ยัง
โอ้ยโคตรโหดโคตรโหด
<laughs> อันนี้คือมึงคุณเล่นใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
โคตรโหด เล่นใหญ่ดิคุณโอ้โห
นะ
คุณอะไรเนี่ย
อันนี้คืออลังการนะเข้ามานี่คือโซนแรกเลยที่อยากจะนำเสนอโซนนี้นี่ก็คือเป็นแบบ
อียา
living แบบต้องบอกว่ามันก็เป็นหน้าเป็นตาจริงๆคือเปิดเข้ามาปุ๊บเนี่ยคุณก็จะเจอชุดทีวีที่แบบดูโดดเด่นนะก็ด้วยแบบเราใส่หิน
อืมใช่ อ่ามีผนังหิน
book mat
อืม
เข้าไปนะเป็นหินแพนด้าไวท์ตัวเนี้ย
อ่าแพนด้าไว้
นะครับแล้วก็จะมีเนี่ยชุดทีวี
ท็อป ท็อปตัวนี้
นะครับแล้วก็เรียกว่ามันก็จะเพิ่มความแบบโดดเด่นให้กับพื้นที่นี้หรูหรามากๆนะ
หรู หรูหรา แล้วไหมแล้วเรามองเงยขึ้นไปเนี่ยเราก็จะเห็นตรงไอ้ double space ตรงนี้ก็จะมี
ใช่ ใช่ครับ
chandelier
chandelier สวยๆ
หรูหราอยู่บนศีรษะเรา
แล้วก็ แล้วเราก็จะมีการกุผนัง
อ่ากูผนังบริเวณนี้แล้วมีก็มีสแตนเลสวิ่ง
บริเวณ พื้นที่ด้านบนเนี่ยก่อนหน้านี้มันจะเป็นแค่แบบราวกันตก
อ่า ระเบียง อ่าเป็นราวกันตก
เราก็รื้อออก
หรือราวกันตกออกแล้วคุณเราก็เปลี่ยนเป็น
ใช่แล้วเราก็ เป็นกระจกบานเปลือยแบบขนาดใหญ่เพื่อเพิ่มแบบพื้นที่เนี้ยให้มันดูแบบโปร่งมากขึ้น
แบบเต็มไปเลย อ่า
ก็จะเห็นว่าเฟอร์นิเจอร์ที่ลูกค้าเลือกก็เลือกตามแบบชุดนี้เนี่ย
อืม เอาจริงเอาจริง
ก็มันก็จะแบบเป็นเฟอร์นิเจอร์โซฟาที่มันมีดีไซน์ที่มันมีความโค้ง
อ่าใช่
ผมว่ามันเหมาะนะคือพอความ
เหมาะเหมาะ
luxury เนี่ยมันมีความคมมี
อ่ามีเหลี่ยมมีมุมของมัน
มีเหลี่ยม พอได้โซฟาที่มันมีความโค้งเนี่ยมันก็เข้ามาตัดแล้วมันก็ผสมกันได้ละมุนมากขึ้น
อืม มัน ใช่
สำหรับชุดทีวีชุดนี้เนี่ยเราก็จะมีการเพิ่มสแตนเลสไปตามขอบต่างๆไม่ว่าจะเป็นขอบชั้น
แล้วก็เป็นคิ้วสแตนเลส อ่าชั้นต่างๆ
ขอบผนัง
ผนังทีวี
นะครับแล้วก็รวมไปถึงสิ่งที่เราทำนี่คือสิ่งที่เราทำนะครับก็คือตรงนี้เนี่ยเราก็ทำการซ่อน
เหมือนเดิม สายไฟ
ไฟต่างๆนะครับจะเห็นได้ว่า
อ่า สายลงสายแลน
ทุกอย่างมันดูเรียบร้อยจริงๆนะก็จะบอกว่าตรงเนี้ย
ใช่ เราติดเป็นบานกดกระเด้งซ่อนไว้เจอดินสอ
นะครับ หมายถึง ก็จะเห็นว่าพอเปิดมาปุ๊บเห็นไหม
เออ
เรามีรูสำหรับวางอุปกรณ์ข้างล่าง
อ่าเป็นบล็อกไฟเก็บไว้
แล้วก็มีรูข้างบนที่เอาสายลงมา
อ่า ร้อยเก็บไว้เรียบร้อยอย่างดี
ถูกต้องครับอันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่ผมคิดว่ามันดูเรียบร้อยแล้วมันดูทำให้ชุดทีวีเนี่ยมันดูแบบดูเก็บงานแบบดูสะอาดตามากขึ้น
นะครับ ใช่
นะครับโอเคถัดมา
เดินเข้ามาตรงนี้เราก็จะมี partition ใช่ไหมคุณจ๊อบที่เราจะเบรกเข้ามา
partition แล้วก็ตรงเนี้ยเป็นมุมที่ลูกค้าเขาก็อยากจะให้เราวางเปียโน
อ๋อสำหรับลูก
ใช่สำหรับลูกแล้วก็ไว้เป็นพื้นที่ที่ให้ลูกๆมาเรียนเปียโนตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่าพอเรากั้น
อ่า อืม
partition กั้นสัดส่วนของบ้านเนี่ยวาง layout อย่างถูกต้องแล้วเนี่ยเราก็จะได้
เดินเข้ามาปุ๊บ
living ที่มันกว้างมากขึ้น
ถูกต้อง
นะครับนี่ partition ที่เรากั้นก็ partition เนี้ยเราก็ใช้วัสดุอลูมิเนียมที่นำไปชุบสี
ชุบสี
นะครับแล้วก็กระจกก็เป็นลอนแก้ว
อ่านะครับ
นะก็อันนี้ก็เป็นแบบพื้นที่มา
นี่โซนแรกเองนะ
ตัวแรกโอ้อธิบายเหนื่อยเลยอะคอแห้งกันนะเนี่ย
โอ้โห เอออุ้ยผมเจอน้ำอะไรบางอย่างคุณจ๊อบแต่มุมนั้นไม่ได้ต้องเบอร์ต้องเบอร์
โอ้โห มุมนั้นเอาว่านี่คือโซนที่เข้ามาโซนแรกนะครับฟังก์ชันแต่ละจุดเนี่ยเดี๋ยวเราจะค่อยๆอธิบายไปแล้วกันทีนี้พอถัดจาก
อ่า ใช่ ครับ
living มาปุ๊บ
วิ่งมาปั๊บ
ก็จะเจอกับพื้นที่
เป็น
dining area พอพื้นที่เอ่อ dining area เนี่ยมันถูกกำหนดจัดสรรฟังก์ชันเนี่ย
อืม
dining ตรงนี้สามารถวางโต๊ะนั่งได้แปดคนเลย
แปดคน
นะครับก็เป็นโต๊ะ
สำหรับครอบครัวใหญ่สำหรับเพื่อนๆที่มาปาร์ตี้ hang out กันได้
ได้เลย
ลงตัวเลย
ใช่ครับแล้วก็สิ่งที่เราดีไซน์ก็เพิ่มก็คือฝ้าเพดานเนี่ยเราก็มีการทำ drop ฝ้าแล้วก็จะมีขอบสแตนเลสก็เพิ่มความโดดเด่นแล้วก็ลูกค้าก็ไปหาโคมไฟตัวเนี้ยมันก็เข้ากับตัวสแตนเลสที่เราใช้ด้วยเหมือนกัน
อืม ตัวนี้ สุดยอด
นะครับเพราะสแตนเลสที่เราใช้ของบ้านหลังนี้ทั้งหมดนะ
จะเป็นอะไรครับ
จะเป็นสี rose gold หมดเลย
อ่าเป็น rose gold หมด
แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ของบ้านหลังนี้เนี่ย
อืม
จะสังเกตว่าจะมีดีไซน์ความโค้งทุกทุกจุดเลยซึ่งผมว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆตอนที่ลูกค้าไปเลือกเนี่ยเราก็แนะนำเป็นตัวนี้แหละนะ
ถูกต้อง อืม ใช่แล้วก็ลูกค้านี่เลือกเฟอร์ลอยตัวแต่ละจุดนะจ๊อบนะเขาก็ปรึกษาเราแล้วก็แบบเชื่อใน
ถูกต้อง ในรสนิยม
รสนิยมเรา
ก็อันนี้ก็เป็นมุมเคาน์เตอร์บาร์ที่บอกว่าคอแห้งนี่คุณคุณใจเย็น
อ๋อไม่ใช่อันนี้มันเป็นพวกน้ำชา มีหลอกฮังกล้วย มีเก๊กฮวยอยู่บนนี้เออ
เออนะครับอันนี้ก็
ตรงนี้ครับคุณจ๊อบ
เคาน์เตอร์บาร์
เคาน์เตอร์บาร์ครับ
นะซึ่งจริงๆเราก็ทำไว้สำหรับนั่งดื่มนั่งชิลตรงนี้ได้นะก็จริงๆถ้าหาเก้าอี้
ใช่
stool สูงๆมาก็สามารถนั่งดื่มนั่งชิลตรงนี้ได้เหมือนกัน
ใช่แต่เคาน์เตอร์บาร์ตัวนี้คุณจ๊อบลองดูนะชุดนี้ชุดเดียวสังเกตมีรายละเอียดเต็มไปหมดเลย
เต็มไปหมดครับก็
ทั้งตัวในส่วนของ top ก็ดีนะครับ
ใช่ เราก็ใส่ top หินอ่อน
อืม
Black Forest นะแล้วก็มีผนังหินตัวนี้เป็น
Black Forest
Arabescato แล้วก็ตัวนี้เนี่ยสังเกตว่าเราดีไซน์เคาน์เตอร์เนี่ยให้มีความโค้งมน
อ่า ความโค้ง
แล้วก็เพิ่มระแนงไป
อ่า
นะก็เรียกว่ามันก็ผสมผสานให้ดีไซน์มันก็ดูไม่แข็งเกินไป
อ่าใช่ครับ
นะครับโอ้โหเนี่ยผมชอบมุมนี้มากนะ
จริงๆเจ้ามุมนี้
เป็นมุมที่เรียกว่า
นั่งได้ทั้งวันนะวันนี้นั่งได้ทั้งวันน้องๆเก๊กเก๊กฮวยสองแก้ว
อยู่ โอ้ได้ อันนี้ก็คือ dining กับโซนเขาเรียกว่า pantry counter bar
มันก็จะเชื่อมต่อกันโฟลดี
นะ โหนี่คือผมพูดไปเนี่ยผมก็ต้องเบรกไปเพราะว่าคือมันมีอีกหลายจุดที่เราจะพาไปดูคลิปนี้อยู่กันยาวๆยาวๆเลยบอกเลย
ใช่ อืม ยาวๆบอกเลยยาวหรือหรือไม่ก็กดกดไอ้นี่กอไวๆก็
เออก็ได้แต่อย่าข้ามโฆษณาแล้วกันนะถ้าถ้าเป็นโฆษณามาก็กดดูหน่อยแล้วกันนะครับโซนที่ผมจะพาไปดูก่อนก็คือส่วนต่อเติมที่เราบอก
เอออย่าข้ามอย่าข้ามอย่าข้าม อ่า อ่าถูกต้อง
โอเคเดี๋ยวเราไปดูส่วนต่อเติมกันนะครับไป
เฮ้ยคุณจ๊อบเมื่อกี้ก็คือว่าเรามาจาก
นี่ครับ
dining เคาน์เตอร์ pantry
มาจาก dining ตรงเนี้ยพอเราเดินเข้ามาปุ๊บอันนี้คือห้องครัวเดิมของบ้านของโครงการ
ของโครงการที่ให้มา
ที่ให้มาซึ่งมันเป็นห้องครัวที่มันไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่แต่ว่ามันอาจจะเพียงพอ
อ่าใช่ อ่าเพียงพอ
แต่ว่าลูกค้าเนี่ยเขาต้องการอยากให้ครัวเนี่ยมันอยู่ด้านนอก
อ่าใช่
นะครับซึ่งเราก็เลยปรับพื้นที่เนี่ยให้เป็นเหมือน pantry
อ่าเป็น pantry ไป
ที่เอาไว้เตรียมอาหารล้าง
พักอาหารล้างจานล้างอะไรอยู่บริเวณนี้เท่านั้น
อ่า ล้างจานใช่อยู่นี้แล้วจริงๆลูกค้าเขามีเครื่องล้างจานอยู่ตรงนี้ด้วย
ใช่ตรงนี้ก็มีเครื่องล้างจานอยู่ด้วย
นะครับ นี่ตรงนี้มีเครื่องล้างจานนะเราก็มีการ built-in เครื่องล้างจานไปให้ลูกค้าด้วย
ใช่ บริเวณตรงนี้เนี่ยก็อยาก present นะคุณจ๊อบนะอย่างตู้ตรงนี้เนี่ยก็
อ่าก็สามารถเก็บอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับ
นี่ เห็นไหม
โอเคก็คือเรียกว่าแต่ละจุดเนี่ยมันมีฟังก์ชันของมันนะตรงตู้นี้ก็โชว์จานโชว์แก้วอะไรอย่างเงี้ย
นะครับ อืม อ่า ครับ
นะครับนี่ก็คือห้องครัวเดิมแต่ว่าเราปรับใหม่เป็นพื้นที่
ห้องครัวเดิม
pantry
อ่าใช่
นะโดยดีไซน์ที่เราใช้เนี่ยเราก็เลือกเป็นโทนเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นสีอ่อน
อืม
เพราะอะไรเพราะว่าห้องมันไม่ได้ใหญ่พอห้องไม่ได้ใหญ่เนี่ยการใช้เฟอร์นิเจอร์สีอ่อนมันก็จะทำให้พื้นที่มันดูโปร่งมากขึ้น
อ่าถูกต้อง อ่าดูโปร่ง
นะดูกว้างมากขึ้นนะครับก็จะเห็นว่าเราก็จะเลือกใช้ไม้สีอ่อนแล้วก็ผสมกับสีเทาอ่อนๆนะครับแล้วก็หินที่เราใช้ก็เป็นหินแกรนิตในครัวเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเลือกใช้เป็นแก
ครับผม อืมอืม แกรนิต เราจะเออเน้นเป็นแกรนิตเป็นหลัก
รนิตเพราะว่ามันใช้งานได้ทนทานกว่านะครับโอเคถัดมา
อ่า ครับ ถัดมา
เนี่ยครับก็คือพอหลังจากที่เราเข้าโซนห้องครัวของโครงการ
อ่าตรง pantry ตรงนี้ละ
อ่าเราเข้ามาเนี่ยคือพื้นที่ต่อเติมแรกมา
อ่าตรงตรงนี้เดิมเมื่อก่อนเป็นอะไรคุณจ๊อบ
ก็เป็นพื้นที่สวนหลังบ้าน
อ่าเป็นพื้นที่สวนหลังบ้าน
นะครับลูกค้าก็ให้เราต่อเติมกลายเป็นห้องครัวที่ทำครัวแบบจริงจัง
ครัว อ่าครับ
นะก็จะเห็นว่ามีอุปกรณ์ครัว
อืม
มีฮูดมีเตามีเตาอบ
ครับ
แล้วมีพื้นที่สำหรับเตรียมอาหารตรงนี้
อ่า แล้วถ้าออกมาจากตรงนี้แสดงว่ามันก็จะเชื่อมมีประตูตรงบริเวณครัวตรงนี้คุณจ๊อบ
เชื่อมไปกับ อ่าตรงนี้ที่บอกว่า
อ่ามันก็จะไปเชื่อมกับตรง laundry
ลอนดี้ตรงนี้ได้
ด้านข้างเมื่อกี้ที่เราเดินเข้ามาใช่ไหมอ๋อยอดเยี่ยมเลย
ใช่ นะครับก็เรียกว่าเป็นมุมที่ลงตัวมากๆลงตัวมากๆจริงก็คือสามารถที่จะใช้งานทำอาหาร
เออ ถูกต้อง
ซักผ้ารีดผ้าเป็นมุมแม่บ้าน
อ่ามุมแม่บ้าน
มุมแม่บ้านอย่างแท้ทรู
เฮ้ยคุณจ๊อบ
ต้องบอกว่าอันนี้เป็นมุมที่น่ารัก
เป็นไง นอนนอน
เวลาเจอน้องก็คือต้องเสียงสองต้องมาแล้วนะนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นมุมที่เราต่อเติมเพิ่มถัดจากห้องครัว
เออ นั่นคือห้อง
น้องแมว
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 นะ นะเสียงสองต้องมานะครับ
นอนนอนโห
เป็นห้องน้องแมวก็เรียกว่าลงตัวมาก
ลงตัวลงตัว
นะครับถัดจากห้องครัวมาอันนี้ก็จะเรากั้นเป็นห้องแมวเลย
อืม อืมใช่
นะแล้วก็ห้องแมวเนี่ยมีแมวสองตัวก็อยู่กันคนละห้องไปเลย
ใช
นะค่รับนี่คือไอเดียของส่วนต่อเติมเป็นไงทีนี้เราต่อเติมเนี่ยการต่อเติมการต่อเติมในลักษณะเนี่ย
อ่า ต่อเติมปุ๊บ ยังไงคุณจ๊อบ
ผมต้องต้องแนะนำอย่างนี้นะ
ว่า
ไม่ว่าจะเป็นการต่อเติมแล้วก็แล้วแต่
อืม
แนะนำว่าโครงสร้างของการต่อเติมเนี่ย
สำคัญ
หมายความว่าขนาดของเข็ม
ตั้งแต่เข็มการลงเข็ม
อ่าเส้นเข็มเนี่ยใช้ขนาดเท่าไหร่
อ่า
ไอ สิบแปด ไอ ยี่สิบเอ็ด หรือ ไอ อะไรเนี่ย
อืม
ต้องลองเช็คดีแต่ว่าโดยลักษณะถ้ามันเป็นพื้นที่ต่อเติมชั้นเดียวเนี่ย
อ่าครับ
เราก็ใช้ ไอ สิบแปด
ไอสิบแปดเป็นมาตรฐาน
ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับแล้วก็
ถูกต้อง
เวลาลงเข็มเนี่ยเราก็จะมีลงในขนาดความลึก
เท่าไหร่สิบแปดเมตร
ประมาณ สิบแปด เมตรขั้นต่ำเลย
อ่าขั้นต่ำสิบแปดเมตร
นะครับ สิบแปด เมตร
อืม
เจาะลงไปพอเจาะลงไปเสร็จสิ่งที่เราทำต่อคือทำ footing
footing
นะ footing ตอหม้อแล้วก็ทำคานคอดิน
ถูกต้อง สำคัญมาก
มารับน้ำหนักของพวกพื้นแล้วก็โครงสร้างต่างๆ
อ่า ก็คุณจ๊อบจะบอกว่าถ้าใครที่มาดูคลิปนี้แล้วมีไอเดียในการต่อเติมบ้านโครงการเช่นจะทำครัวทำอะไรแบบนี้
ใช่ ครับ
พื้นฐานโครงสร้างเหล่านี้สำคัญมาก
ต้องแข็งแรง ต้องยอมลงทุน
ต้องยอมจ่ายต้องยอมจ่ายให้จบ
ยอมจ่ายกับเรื่องนี้เพราะว่าถ้าเกิด
ระยะยาวนะ
ระยะยาวมีปัญหาเนี่ยมันจะแก้คือเรียกว่าเสียหายกว่า
อ่า
นะครับเสียหายกว่าการที่เราสร้างใหม่เอาง่ายๆนะครับ
ใช่ ตอนนี้ตัวโครงสร้างข้างล่างคราวนี้จากด้านหลังตรงนี้มีเพื่อนบ้านอยู่ด้วยใช่ไหมด้านหลังอันนี้เราก็จะมีระยะระยะล่นออกมาเป็นมาตรฐาน
ใช่ใช่อันนี้ก็ระยะร่น แล้วก็ผนังอันนี้เราดีไซน์ด้วยการใช้เป็นผนังไม้สำเร็จรูป
อ่าไม้สำเร็จรูปจบงาน
นะครับซึ่งอันนี้มันจะเป็นคล้ายๆเหมือนวัสดุ ดับเบิลยู พี ซี
อ่าเป็น
ก็เป็นไม้สำเร็จรูปไป
อืมนะครับนี่คือพื้นที่ตรงนี้
ก็ทำให้แบบ ภาพรวมมันดูลงตัว
ลงตัวลงตัว
มากๆบ้านหลังนี้แบบผมชอบนะฟังก์ชันทุกจุดเลยลงตัวจริงๆเป็นยังไงสำหรับส่วนต่อเติมนะครับคลิปนี้นี่สงสัยไม่รู้จะจบกี่ชั่วโมงนะแต่ว่าทุกคนยังตามมาอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ เออ อืม เรียกว่าเพลินเรียกว่าเพลิน
เพลินเพลินนะถ้ายังตามมาอยู่เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูต้องบอกว่าสวยทุกจุดจริงๆ
ใช่
เดี๋ยวพาไปดูมุมต่อเติมอีกมุมนึง
มุมต่อเติมอีกอันนึง
ก็คือที่เราเกริ่นไว้ก็คือเรียกว่าห้องสันทนาการ
ใช่ ห้องสัน
เรียกว่าความบันเทิงเต็มรูปแบบอยู่ที่นั่น
ลูกค้าจัดเต็ม
จัดเต็มนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูว่าห้องที่เราจะพาไปมีฟังก์ชันอะไรไปครับ
จัดเต็มจัดหนัก
คุณโจ้เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูต่อเติมเราลืมจุดไฮไลท์อีกแล้วอ่ะ
ยังไงครับ แล้วกัน ไอ้ยะ ใช่สำคัญ
ตรงนี้ก็คือแบบมันก็เป็นไฮไลท์อีกเหมือนกันอ่ะคือต้องบอกว่า
ไฮไลท์อีกไฮไลท์ในไฮไลท์และในไฮไลท์อีกที
หลังเนี่ยคือไฮไลท์ทุกจุดจริงๆนะอ่ะเดี๋ยวผมว่าก่อนที่
อ่าครับผม จะพาไป
ผมจะไปอธิบายจุดอื่นๆห้องเนี้ยมีอันนึงที่อยาก present มากก็คือ
โอ้ตรงนี้อันนี้พูดเลยว่า
อย่างที่บอกว่าพอเราเดินจาก living dining
dining มาเคาน์เตอร์ pantry
อ่า อันที่แล้วก็ไปห้องครัวใช่ไหมมุมเนี้ยจริงๆมันคือมุมที่เป็นประตู
อ่า ก็เมื่อกี้ที่เราเกริ่นไปตอนแรกจริงๆประตูทางเข้าแต่เราก่อปิดตรงนี้
อ่าที่เรา เราก่อปิดแล้วเราก็ทำเป็นฟังก์ชันแบบตู้เก็บของ
อ่า ถูกต้อง
แล้วบ้านหลังนี้ชั้นหนึ่งไม่มีห้องน้ำหรอครับ
เฮ้ย เออตายแล้วคุณไปเที่ยวที่ไหนไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่นะ
เออ
ต้องบอกงี้ห้องน้ำมันถูกซ่อนไว้
คุณอย่าบอกว่ามันอยู่ตรงนี้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะอะไรนะ
อยู่นี่ฮะอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ก็คืออธิบายอย่างนี้ก่อน
อ๋ออยู่นี่เหรอ ยังไงครับ
อธิบายก่อนนะ
อธิบายก่อนว่า
จริงๆห้องน้ำเดิมของโครงการ
ห้องน้ำของโครงการเดิมตอนแรกมันอยู่มุมไหนครับคุณจ๊อบ
อยู่มุมนี้แล้วก็ผมไม่แน่ใจ
อยู่ตรงนี้ ประตูมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ประตูอยู่ตรงนี้
อ่าโอเค
ผมไม่แน่ใจว่าตอนนั้นลูกค้าอธิบายว่าซินแสมาดูแล้วเขาบอกว่าห้องน้ำประตูเนี้ยมันไม่ดี
ไม่ดีไม่ดี
ไม่ดีแล้วเขาคิดว่าอยากจะเอาประตูห้องน้ำไปอยู่ตรงนี้แต่ว่าด้วยความที่เราทำ
ใช่
interior นะเราก็บอกว่าถ้าเอาประตูห้องน้ำตรงเนี้ย
เออ ถูกต้อง
เวลาเรานั่งนั่ง
คือพูดง่ายๆตรงนั้นเนี่ยมันเป็น living
อ่านั่ง living ตรงโซฟานั้นเน่ยเรามองมาเราก็จะเห็นแบบห้องน้ำมันก็จะดูไม่ค่อยงามเท่าไหร่
อ่า ออกมาจากห้องน้ำ ถูกต้อง
เราก็เลย คิดว่าเราควรจะดีไซน์ตู้เนี้ยนอกจากเป็นตู้เก็บของตรงนี้เราทำเป็นตู้เก็บของใช่ไหม
ครับ
เราก็เลยดีไซน์ตรงนี้เป็นบานซ่อนสำหรับเข้าห้องน้ำไปเลย
อ๋อที่แท้นี่คือบานซ่อน
ใช่
แล้วเราก็เจอประตูห้องน้ำ
ห้องน้ำตรงนี้เลยนะครับ
อืมอย่างนี้
อย่างนี้เลยนะ
อย่างนี้เลยแสดงว่าเราย้ายประตูห้องน้ำจากมุมนั้นมาตรงนี้ใช่ไหมคุณจ๊อบโอเค
ตรงนี้แทนใช่ครับแล้วก็ฟังก์ชันทุกอย่างก็ยังคงเหมือนเดิม
อ่าใช่
นะเป็นไง
สุดยอด
ว้าวไหม
ว้าวแล้ว
นี่คุณก็เป็นที่หลบเมียได้อีก
อีกแล้วเหรอโอ้ยหลังนี้เดี๋ยวผมซื้อต่อเลยนะเออ
หลังนี้ <laughs> คุณก็จะได้ไม่ต้องไปหลบใต้เตียงไงวันหลังอะ
คุณแต่คุณจ๊อบรู้ไหมว่าหลบหลบในห้องน้ำนี่ไม่เท่าไหร่นะ
ฮะ อ่า
มีสุดยอดการหลบกว่านั้นอีกเอง
มีมีว่านี่ไม่ได้หลบเมียหลบตำรวจได้ด้วย <laughs> ล้อเล่นนะต้องบอกว่าอีกมุมนึงตรงนี้
โอเค อีกมุมนึง
นี่ครับมันจะเป็นความต่อเนื่องกันนะพอเรามีตู้เก็บของตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นเหมือนที่นั่งเล่นน่ะ
อ่าใช่เป็น Windows C เป็นอะไรไป
นั่งเล่นได้นะ อันนี้ก็เป็นตู้เก็บของธรรมดา
เอ้ยไอ้ไอ้ตู้นี้มันก็เป็นตู้ทั่วไปนะ
ทั่วไป
โอเคก็เดี๋ยวเราขึ้นชั้นสองเลยแล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนมันมีไฮไลท์อยู่
อะไรนะ อ๋อมีไฮไลท์ด้วยเหรอเฮ้ย
นะครับก็คือตรงนี้เนี่ย
มันคือ
มันเป็นห้องเก็บของ
เฮ้ยจริงอ่ะคุณจ๊อบไหนลองดู
จริง นะอ่าผมเปิดให้ดูนะครับนี่ครับ ม้วนมานี่
บัดเจ้าเฮ้ยไม่ธรรมดา
นี่ฮะ
อ๋อแสดงว่าตรงนี้คือห้องใต้บันได
ห้องใช่ครับเป็นห้องใต้บันไดแล้วก็เราก็ทำการปิดเป็นมุมห้องเก็บของ
พูดจริงว่าระดับบอตตี้อ่ะบางทีคิดอะไรมันมันคิดง่ายๆไม่ได้
คิดให้ง่ายบ้างเถอะ <laughs> ก็พอเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นว่ามันเก็บของได้เยอะขึ้นแล้วก็จะมีพื้นที่เป็นประตูห้องเก็บของใต้บันไดเดิมของโครงการที่มีอยู่แล้ว
ขึ้น ห้องเก็บของใต้บันไดอีก เฮ้ยคุณจ๊อบแล้วตู้ใบนี้นะมันไม่ได้เปิดแค่นี้นะผมจะบอกให้ว่ามันเปิดได้สุดเลยครับแต่ผมคิดว่าอ่ะเท่านี้พอก่อนเออแต่จริงๆมันไปได้อีกเกมไปได้อีก
อ่า <laughs> ไปได้อีกประมาณนี้นะจริงๆเปิดได้ครับเพราะว่าอุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยเราใช้เป็นบานพับข้อ
มันเปิดได้ บานพับข้อเสือ
ข้อเสือซึ่งบานพับข้อเสือเนี่ยตัวหนึ่งมันรับน้ำหนักได้เป็นร้อยร้อยโลเราใช้ทั้งหมด ใช้ทั้งหมดสี่ตัว
สี่ตัว
ตัวหนึ่งมันรับน้ำหนักได้กี่ร้อยโลผมผมไม่ชัวร์ในข้อมูลนี้แต่ว่าตรงนี้มันรับน้ำหนักได้เยอะแล้วเราก็มีการทำล้อให้มันเลื่อนได้ตรงนี้
อ่า ใช่ถูกต้องครับอ่า
ข้อดีของบานพับข้อเสือคือมันหมุนได้ร้อยแปดสิบ
ถูกต้องมันหักไปได้เกือบจะชนประตูห้องน้ำอีกทีอะนะครับโหนี่คือ
องศา ใช่ ถูกต้องครับอ่ะนี่เห็นไหม ตู้นี้เนี่ยมันก็ยังเป็นฟังก์ชันที่เปิดได้ปกติ
อ่าก็เปิดได้ปกติครับ
นะครับ
ข้างล่างข้างล่างเปิดได้ไหมคุณจ๊อบ
ข้างล่างเปิดได้ครับ
อ่าข้างล่างก็เป็นบานกดกระเด้ง
นะครับเนี่ยเปิดได้ปกติเลย
นะครับสุดยอด
โอ้สุดยอดเลย
นี่นี่เฉพาะแค่มุมนี้นะ
ให้มุมนี้นะ
ถูกต้อง
ผมชอบมากนะมุมนี้เป็นมุมที่แบบว่าโอ้โห
ใช่ ว้าวอ่ะว้าว
มัน ประโยชน์มันเยอะมาก
มาเพื่อนๆมาเฮ้ยวันนี้เดี๋ยวจะมาโชว์อะไรให้ดู
<laughs> เล่นมายากล
<laughs> โชว์เปิดช่องน้ำโชว์ซ่อนนี้ได้เลยตามสบาย
อ่านะครับ <laughs> นะอ่ะ
อ่ะคราวนี้โซนต่อไปอ่ะคุณจ๊อบ
ทีนี้ไปดูห้องนอนตรงนี้เนี่ยจริงๆห้องนอนตรงนี้มันคือเป็นห้องอเนกประสงค์ที่โครงการเขากำหนดไว้โดยการที่เป็นห้องธรรมดาห้องเปล่าเลยนะ
อ่าห้องเปล่า
ห้องเปล่าแบบว่าไม่มีห้องน้ำ
ไม่ไม่ไม่มีไม่มีห้องน้ำ
ทีนี้เนี่ย
อืม
เราทำอะไรเดี๋ยวพาไปดูกัน
ใช่ใช่อ่าเดี๋ยวพาไปดูครับตรงนี้ก็เป็นห้องนอนเกสนั่นแหละ
เป็นห้องนอนเกสที่เราตอนแรกเนี่ยต้องบอกงี้นี่ตอนแรกเนี่ยผนังมันเป็นอย่างนี้มันปิดอย่างนี้เลย
อ่า มันปิด มันมีเท่านี้มันมีเท่านี้เป็นห้องสี่เหลี่ยม
มีเท่านี้แต่ทีนี้เนี่ยทุกคนจะเห็นว่าเรามีการต่อเติมห้องครัวด้านหลังไป
ๆครับ จากตรงนู้นอ่ะ
จากตรงนู้นไป
คือแสดงว่าตรงห้องครัวตรงตอนนั้นเนี่ยมันมีห้องน้ำอยู่
มันมีห้องเมดแล้วก็
อ่าห้องแม่บ้านอยู่
อ่าแล้วเราก็ทำการต่อเติมห้องครัว
ครับ
แล้วเราก็ทำการรื้อพื้นที่ห้องเมดใหม่
อืม
แล้วก็ทำการเจาะ ผนังช่องเนี้ย
ผนังช่องนี้
ซึ่งมันเชื่อมต่อกับห้อง maid
อ่า
แล้วก็พอเจาะปุ๊บเราก็ได้พื้นที่นี้แล้วเราปรับ layout ห้องน้ำใหม่
ตรงนี้
สามารถที่จะเข้าห้องน้ำจากตรงนี้ได้
อ่า
เห็นไหม
มันก็จะเป็นห้องน้ำและบริเวณห้องน้ำเราก็ทำตู้อีกหนึ่งชุดพร้อมมีโต๊ะแป้ง
เป็นห้องน้ำทำตู้เสื้อผ้า โต๊ะแต่งตัว
อยู่หน้าห้องน้ำอีก
นะก็สามารถเป็นห้องนอนที่มาเพิ่ม
เพิ่มได้อีกหนึ่งห้อง
อีกหนึ่งห้องนอน
โอ้โห
นะครับ
สุดยอดจริง
สุดยอดไหม นะครับอันนี้ก็เป็นไอเดียของ
ๆอืม
พื้นที่ตรงนี้นะเดี๋ยวพาไปดูโซนต่อเติมที่ผมได้เกริ่นเอาไว้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
ครับ ครับ ลุย
ส่วนต่อเติมอีกส่วนหนึ่งที่เราจะพามาดูคุณโจ้
อ้าว เป็นอะไรครับ
อันนี้เราออกมาจากห้อง dining
อ่าก็คือออกมาแล้ว
นะต้องบอกอธิบายก่อนว่าก่อนหน้านี้ห้อง dining ตรงนี้มันเป็นช่องหน้าต่างมันไม่ได้ถูกออกแบบมาเป็นช่องประตูแบบนี้
อ่าใช่
แต่ทีนี้เนี่ยเนื่องจากเราจะทำอาคารด้านข้างตรงนี้นะเพราะมันมีพื้นที่ที่เราจะทำแบบอาคารได้เลยอะ
ถูกต้อง อืมอืม
ลูกค้าก็เลยให้เปลี่ยนช่องหน้าต่างเนี่ยเป็นช่องประตูนะครับผม
อ่าเราก็เปลี่ยนเป็นช่องประตูให้
นะครับพอเรา
นะครับก็เดินออกมาจากไดนิ่งปุ๊บ
เดินออกตรงนี้มันก็จะเจอเป็นเหมือนทางเดิน
อ่าทางเดิน
นะซึ่งเราก็ดีไซน์โดยการใช้เป็นพื้นไม้
อืม
แบบพื้นคอนบูททำสี
ไปคอนคอนบุทำสี
ก็จะเห็นว่าพอเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นทางเดินซึ่งจริงๆถ้าเราเดินไปเรื่อยๆตรงนี้นะก็จะไปเจอกับสวนตรงนี้
อ่ะไปเจอบริเวณส่วนที่เมื่อกี้เราได้แนะนำไปตอนแรก
นะครับเห็นไหมตรงนี้คือสวนก็อย่างที่บอกว่าสมมติในกรณีถ้าคุณมีแขกมาแล้วก็เดินมาตรงนี้เราเข้าตรงนี้ได้เลยอันนี้ก็คือเป็นแบบพื้นที่ที่เราทำให้มันต่อเนื่องกัน
ครับ อ่า อืมอืมอืม
อ่ะ ทีนี้ห้องนี้มันมีมันมีฟังก์ชันอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกันนะครับนี่พอเราเข้ามาในห้องนี้ปุ๊บเนี่ยโอ้จะเห็นว่ามันคือห้องกว้างๆใหญ่ๆต้องบอกว่ามันมีฟังก์ชันที่มันอเนกประสงค์มากๆคุณจะใช้ห้องนี้เป็นห้องปาร์ตี้สังสรรค์ก็ได้คุณจะใช้ห้องนี้
อ่า ใช่ครับ ทำงานก็ได้
ออกกำลังกายก็ได้
อ่าโยคงโยคะ
เล่นโยคะได้
อ๋อ
นะหรือถ้ามีแขกมาเยอะห้องนี้เป็นห้องนอนชั่วคราวก็ได้
ถูกต้อง
ใช่ไหมครับเพราะว่าเราออกแบบยังไงออกแบบห้องนี้ให้มันมีพื้นที่สี่เหลี่ยมกว้างๆแบบนี้
ได้เหมือนกัน อืม
โดยที่ลูกค้าก็จัดเต็มนะสันทนาการจัดเต็มมาก
ใช่ใช่
ไม่ว่าจะเป็นมีจอหนังโปรเจคเตอร์สำหรับดูหนังแล้วก็ตรงนี้มันเป็นจอรีโมทที่สามารถดันเก็บขึ้นไปตรงนี้ก็จะมีกระจก
โปรเจคเตอร์ อ่า ตัวแผ่นสไลด์ตัวนี้มีกระจก
ผนังกระจกขนาดใหญ่ที่สามารถไว้ใช้ออกกำลังกายได้
ผนังกระจกอยู่ตรงนี้ ใช่ครับ
นะครับแล้ว
แล้วต่อตรงนี้ผมก็ชอบมากคุณจ๊อบ
ชอบมากนี่คือผนัง
เพราะผนังทั้งหมดตรงนี้ทำไมครับ
ตรงนี้ตรงนี้มันคือผนังไม้เทียมนะ
อ่า
ผนังไม้ที่เรากุมาแต่มันมีกิมมิคอยู่อ่ามีกิมมิคอยู่ต้องบอกว่านี่คือสิ่งที่เราออกแบบไว้นะครับถัดจากนี้ไปเนี่ยมันก็คือจะเป็นห้อง
อ่า เฮ้ย
เวลาคุณกลับบ้านดึกๆเนี่ยคุณจะหลบเมียคุณอะได้ไหม
ได้ได้ได้
คุณทำบ่อยอะผมเห็นคุณ
ได้ได้
คุณจะได้ไม่ต้องไปซ่อนใต้เตียง
อ๋อโอเคโอเค
<laughs> นะครับ
ได้ได้ได้
อ่าโอเคนี่นี่คือ
เอาตามที่คุณสบายใจ
อ่านี่คือฟังก์ชันเปิดมาปุ๊บ
ปึ๊บ ไอ้ยะ
นี่คือจะเป็นห้อง
ห้องแห่งความลับไม่ใช่
จริงๆห้องนี้ก็คือเป็นห้องนอนได้
ห้องเกสนั่นแหละ
ห้องนอนเล็กๆ
อ่าห้องนอนเล็ก
เอาพูดง่ายว่าลูกค้าออกแบบมาสำหรับปาร์ตี้ไง
ๆเขาใส่ปาร์ตี้
ก็คือถ้าเมาปุ๊บคุณก็ไม่ต้องกลับบ้าน
ไม่ต้องกลับบ้านคุณนอนห้องนี้ต่อ
คุณก็นอนห้องนี้ไปเลย
ก็อ่ะไปแบบไวๆได้ดูห้องนี้
อ่า ห้องนี้แบบแต่อันนี้เป็นห้อง
อ่าแต่อ่ามันกลายเป็น
ลูกค้าก็วางเป็นลู่วิ่งไป
ลู่วิ่งไปเออ
นะครับ เสร็จปุ๊บอันนี้คือเป็นห้อง
เสร็จปุ๊บ
ห้องอเนกประสงค์ห้องนอน
ห้องแสดงว่าห้องคงมีเท่านี้แหละ
ไม่มีอีก
เฮ้ยทำเล่นพูดเป็นเล่นนะเฮ้ย
คุณตกใจอะไรเนี่ย
เออผมไม่รู้ไง
นี่คุณไม่รู้ก่อนเลยเหรอ
เออผมผมแค่ไม่รู้ไงแสดงว่ามีห้องเหรอคุณจ๊อบพูดเป็นเล่นไปนั่นมันคือห้องอะไรอ่ะ
โอเค มีครับ เออ ห้องน้ำ
อ๋อห้องน้ำโอเค
อ่าอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ
อ๋อบานตรงนี้
อ่าไปทางนี้เปิดปื๊ด
เปิดมาไอ้ยะห้องน้ำไอ้ส่วนตรงนี้
เข้าไปเลย นี่
ห้องน้ำก็จะเป็นยืนอาบแบบ
นะ
shower
ก็สามารถที่จะมีห้องอาบน้ำมีอะไรฟังก์ชันครบเลยมันคือบ้านหลังเล็กๆหลังนึง
อืม อ่าใช่ใช่
นะครับที่เราต่อเติมมานี่คือฟังก์ชันที่เราดีไซน์ไว้
คุณจ๊อบตรงนี้เราน่า present เหมือนกันนะ
อ่า
บานตรงนี้เนี่ยเป็นของทาง
ทอสเทม
ทอสเทม
นะครับ
มันเป็นเหมือนบานเฟียมใช่ไหม
เป็นบันเฟียมแล้วก็ต้องอธิบายนิดนึงอันนี้เราไม่ได้สปอนเซอร์หรือโฆษณาอะไร
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แต่ว่าเนื่องจากมันคือส่วนหนึ่งในดีไซน์ของเรานะเราก็อธิบายหน่อย
อ่าเราก็พูดได้แต่ถามว่าเออถ้าทอสเทมเออมาดูอย่างเงี้ยเออ
ก็ต้องคิดแล้วเอ้ยว่าต่อไปอยากจะให้เราไปออกแบบบ้านที่ไหน
ใช่มันก็ต้องมีเออขึ้นเลขบัญชงบัญชีมาอะไรอย่างเงี้ยเออก็บอกได้
นะ อันนี้คือคือสามารถเป็นประตูอันนี้ปึ๊บอันนี้ก็จะเป็น
อ่า ปึ๊บ นี่
เป็นบานเฟียมอย่างนี้
แล้วมันก็จะเก็บได้หมดเลยครับคุณจ๊อบ
นี่คือส่วนที่มันต่อเนื่องกันกับมุมสวน
ผมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบจริง
สมมติ <laughs> พอมันเปิดมาปุ๊บเนี่ยตรงเนี้ยปาร์ตี้เล็กๆปิ้งย่างบาร์บีคิวบาร์บีคิวก็คือข้างนอกได้เลย
ใช่ถูกต้อง
นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว
เฮ้ยยังไงครับคุณจ๊อบ
ยังมีอีกนะตรงเนี้ยมันมีมุ้งลวด
ตรงนี้มีมุ้งจีบ
มุ้งจีบด้วยมันจะมีสอง สองจุดอย่างนี้นะครับก็ในกรณีถ้าไม่อยากเปิดแอร์แล้วก็อยากต้องการแบบรับลมรับอะไร
รับอากาศภายนอกให้มันโฟล์
ก็เปิดเนี่ยจริงๆตรงนี้ลมดีนะ
ลมดีลมดี
ก็เรียกว่าจัดเต็มนะเดี๋ยวปิดประตูให้ดูก่อนนะครับ
จะเต็ม เออปิดปิดปิด
คือบานบานของทอสเซมเนี่ย
ค่อนข้างจะ
บานเฟียมเนี่ยมันดีมากๆทอสเซมเขา
ดีและแข็งแรง
present นะครับก็คือเขาบอกว่าตรงบริเวณของฟังก์ชันแล้วก็ตัว fitting ของทอสเทมทั้งหมดเนี่ยเขาจะหุ้มด้วยยางหมดเลยหมายความว่าในกรณีถ้าคุณเปิดปิดเนี่ยคุณโดนหนีบเลยเนี่ย
อืม
จะไม่มีการบาดเจ็บเกิดขึ้นคือเด็กสามารถที่จะเปิดปิดได้นี่คือทอสเทมเขาก็ดีไซน์แบบนี้
ถูกต้อง อืม อืมปิดปุ๊บล็อกปั๊บ
ล็อกได้เนี่ยครับแล้วก็แข็งแรงมาก
แข็งแรง
เห็นว่าเนี่ยเห็นไหมแข็งแรงเลย
เดี๋ยวเป็นแรง
เดี๋ยว
ชุดนี้แพงอยู่
นะ ต้องบอกว่าจริงๆแต่แข็งแรงนี่คือผมดันให้ดูเพราะว่ามันแข็งแรงจริง
อืมจริงๆวันนี้ส่วนของห้องอเนกประสงค์
จะบอกว่า ห้องอเนกประสงค์นะเป็นไงฟังก์ชันแบบจัดเต็ม
สุดยอดคุณจ๊อบ
คือบ้านหลังนี้ผมต้องบอกว่าเต็มทุกจุดจริงๆ
เรียกว่าจัดเต็มพอพอแล้วแหละไม่ไหวแล้วเหนื่อยแล้ว
นะครับ ไม่ไหวแล้วผมว่า
ลาเลยนะ สำหรับวันนี้
สวัสดีครับ เอางี้ เอางี้แล้วกันผมคิดว่าก่อนที่เราจะพาทุกคนไปดูชั้นสอง
คุณจ๊อบ เออ ขนาดชั้นล่างยังแค่ขนาดนี้
ยังมีอีกนะ
ชั้นสองจะขนาดไหนเราจะขอ
ผมถ้าทุกคนชอบบ้านหลังนี้เนี่ย
ชอบบ้านหลังนี้
แล้วอยากจะ
เราจบแค่นี้พอก่อนแล้วเดี๋ยวให้ไปติดตาม
ใช่แล้วอยากจะดูไอเดียชั้นสองอีกผมเพราะว่าคือผมต้องแบ่งอยู่นี่ขนาด
ชั้นสอง อืม
อี พี แรกเนี่ยผมนี่ความยาวก็น่าจะเกือบสามสิบนาทีแล้ว
ใช่ใช่
นะครับถ้าไปดูชั้นสองอีกผมว่าเผลอๆต้องมีอีกชั่วโมงนึง
เยอะเยอะ เป็นเหมือนหนังหนังละหนังเรื่องนึงละ
นะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าทุกคนชอบบ้านหลังนี้กด
ชอบครับ
subscribe ก่อนกดแชร์ไปเยอะแล้วเดี๋ยวมาติดตาม อี พี ต่อไปกันดีกว่า
กดแชร์เดี๋ยวนี้
อี พี สองผมบอกเลยข้างบนสุดกว่านี้
สุดกว่านี้เดี๋ยวพาไปดู
สุดกว่านี้ นะครับเดี๋ยวไปติดตาม อี พี หน้านะจ๊ะ